สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุขคนจ้า มารับลูกชายกับลูกสาว อยู่โรงเรียนกำลังเลิกเรียนอนุบาลเลิกก่อนพี่น้องเหลือปหนึ่งเหลือน้องตี้บ้านเด็กกำลังสิเลิก เอาละสบายปะลุงได้ไหม หันมาสบายปะลุงไป
ไว้ป่าลุง
แซ่บป่ะ ฮะ แซ่บปะล่ะ มาทารับต้องตี้จ้าพี่น้อง กำลังเลิกปหนึ่ง อันนี้ก็คือเป็นโรงเรียน บริเวณข้างๆเรียกเขาก็สิปลูกต้นวิกไว้พี่น้องต้นกระดาษตะเปย เพิ่นตัดขายไปรอบหนึ่งละ จ้ะ
แม่
อันนี้ก็ไปฮะ
แม่ แม่แม่มึงนี่แล้วตีบอกไปเลย
อันนี้เป็นโรงเรียนอนุบาลจ้าส่วน อาคารนั้นครับจะเป็นโรงเรียนปหนึ่งถึงปห้าพี่น้อง อยู่ลาวมีแต่ปหนึ่งถึงปห้าเด้อจ้าบ่มีฮอดเอปหกแต่ว่ามัธยมมีฮอดมเจ็ดจ้ะ นี่จ้ะบริเวณโรงเรียนพี่น้อง นางสี พอแก้วเขาแล้วนางก็สิมาตีฝ้าเพดานให้ใหม่พี่น้อง เพราะว่าเอ้ยไข่แก้วเพิ่นให้งบมาแล้วแต่ว่ารอให้แบบชาวบ้านชาวเมืองเพิ่นแล้วข้าวแล้วน้ำก่อนเพิ่น มันจังแบบว่าผู้ใดก็บ่ได้ยากเวียกให้เด้พี่น้องว่าเราเฮ็ดเวียกร่วมมันก็ง่ายหั้นนะ ก็เลยถ่าให้เพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังแล้วแต่สิมาตีเพดานให้แล้วก็ ใจนางก็อยากซื้ออุปกรณ์การเรียนให้อุปกรณ์การกีฬาให้โรงเรียนอยู่พี่น้องเพราะ บ่มีหยังบานเบิร์นก็บ่มีตะกงตะกร้อก็บ่มีพี่น้อง มีก็มีแต่บานเก่าๆญาติกันเตะอยู่ ขาดไปเลย นางว่าสิซื้อมาบริจาคซื้อมาบริจาคให้อยู่
แม่ เนี่ย
หรือว่ามีผู้ใดใจดีอยากซื้ออุปกรณ์การ
แล้ว จะบอกว่าแม่
กีฬาให้นักเรียนบ่น้อฮะ
บอกว่าน้องเลยงูจนเห็ด จนโทษ
บ่ ไปใส่
มันเห็นมันเห็นแต่กล่องโฟมมา
บ่ แซ่บบ่ล่ะ บอกป้าลุงดูแซ่บ ตีขนาดเลิกเถอะเนาะ
ค่ะ
เลิกเลย เปิดตัวบอกนะ เอาเปิดไปเวลารถนะลูก เปิดกุญแจนะ ไปป่ะ
มา เขาเปิดได้อยู่เมื่อกี้ตาไปสิ
หรือว่ากุญแจสิหักลูก
เอ้า
ปะปะไปเดี๋ยวปะลุงดู
สบายป่ะ
ป้าปากขมุมแท้ ปะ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 พี่น้องมารับแล้วแล้วสิเมื่อแบบนี้
อย่าปวด หมดคอหมด
อยากครบ
โอ้ยังไม่ แล้วแกหลุด
เนาะหากลับมาแต่โรงเรียนจ้า
ฮะ
อ่ะไปแบกกัดขนมป่ามาลาวฝากมาให้นะ
สบายดีเด้อ
ทางนี้กำลังเฮ็ดก่ออยู่
จนเข่าพี่น้อง มาจะไปเกี่ยวเข่า
เอาหน้าของไป
เข็ด
เกี่ยวเข่าลงคน
ก่อจ้าพี่น้องเฒ่าแล้วสิแกงกินเถี่ยแหละ
บักหลาย
แกะแบ่งกันขนมนะ
สามหอยเฮานำ
อ่ะแกะแบ่งกัน
แบ่งกันหนึ่งหนึ่ง
อืม แต่ละ เอฟ ซี ฝากขนมมากับ
เอาแม่ อยู่ตรงนี้
อามาล่ากับสิแบ่งมาให้หลานนำ
ไข่หมูน้ำได้กินได้ได้ก็แลม
กะแกะนำดีๆเบิ่งมาเบิ่งแม่สิแกะนะ มาเบิ่งแม่สิแกะนี่
ลูกก็ได้สอง ถ้าคนได้สามโปหันน้ำ ของผมได้สี่
พริกเอามาให้กูกิน
ค่ะ
<laughs> เวลาไอ้อามาลาเพิ่นได้ของฝากจาก เอฟ ซี มันก็สิแบ่งมาให้หลานนำพี่น้องสุดเทื่อก็สิแบ่งมาให้หลานนำ อันนี้ก็แบ่งขนม
อะอย่างเนี่ยแม่
มาม่าไปต้มกิน
แม่นี่ก็ได้ปองโน้
ปากก็มุมๆไม่ได้เสร็จจะปากกินกระแลม
ก็ได้ปองโน้ เว้ยแม่กูปลาเจ๊
อืม
ค่ะเดี๋ยวกินสไปร์กูปลา ค่ะ
อ่านี่
เดี๋ยวกล้องมัน
คนละใบเลย อ้าว
ก็ตับเปลี่ยน
ขอบพ ขอบใจเพิ่นแม่
ขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
ขอบคุณหลายๆเด้อป้าลุง
ตามถือ
ขอบคุณหลายๆนะป้าลุง
อ่า ไปขอขอบคุณเอเล็กจากกทมเด้อจ้าเพิ่นฝากขึ้นมาให้ น้องตี้น้องต้าพุ่นละ ห้าร้อยห้าสิบบาทพี่น้อง เพิ่นเห็นแบบว่า หลาน
นี
อำมาลาได้ติปมาลัยเพิ่นนั้นเพิ่นเลยว่าโอ้ยอยากให้
่ ไม่ได้เงินเท่ากัน
น้องตี้น้องต้านำ
นี่เงินเท่ากันเหลือ
บ่ ไปให้แม่เก็บไว้
แม่เงินจัง เงินเท่า
ไม่ซื้อบ่
เราไปซื้อซ้ำ
ไม่ซื้อมีกินอยู่ก็บ่ต้องซื้อ
ขอบคุณจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
นี่ของ
ขอบคุณ
แม่
เล็กคุณเล็กอารี
เอาเงิน
กระเป๋านะ
จากกทมเนาะเพิ่นฝากเงินมาให้เด็กๆเพราะว่าเพิ่น
ในกระเป๋า
ไว้
เห็นในพวกกลาดอับลาได้เงินปาร์ตี้หั้นนะ
ใจพี่เล็กเด้อล่ะ
เอาขอบใจ
ในเงินที่ไลฟ์สดกันเลยเพิ่นเลยอยากให้น้องตาน้องตี
แม่ให้
เก็บไว้กินมื้ออื่นน้ำลุไปกินเบิดบัดเดียวได้
ถ้าเขาไม่ได้กินมือแบบเดียวกินโต
เขาไม่ใส่เด้อเจ
อะไร
มันน่ะ
เออกระเป๋าเรื่องที่
กินมาต้มมาม่านะ
ตาเอาไว้เงินนั้นมันเสียเด้อ
ตอนแรกแม่จึงต้มให้ได้เฮ็ดโกพี่
พี่น้องเห็ดก่อกระเถาแต่เสียดายคือสิหลายนะ
สบายดีจ้ะพี่น้อง เมื่อวานนี้นะกำลังพอดีงามข่อยว่ะ
พี่น้องเห็ดก่อเห็ดปวกก็ได้ปะ
ไปเกี่ยวข้าวน้ำปลาวานนี่ก็เริ่มได้ลง
เขาจ้างมาบ้านเลยนะ
อืม เดี๋ยวดีดิ
เออจ้างแต่บ่ว่าได้พอ
อืม
ไปซอยเพิ่นเบิดทุกคนหรือเปล่า
สิบปลายคน ไปนะพออีตีมันก็ไปตัดข้าว
เออ
พ่อเขาพ่อไปตั้งข่าวว่าไปกวน
เออสิบคนนั่นแหละมือเดียวเลยตีข่าวบักนานๆนะ
โอ้บอยากแล้วฮะจนทำ
เออ
จนหาโมง
เขาจ้างคน
เราเอาจ้างโออีก โอให้เขาพุทธสาบาท
อืม <laughs> พี่น้องเห็ดก่อมันเถา
ข้าวมันหนา หยากระลาย
เถากับพอแกงได้อยู่พี่น้องเอ้ยสิแกงกินเที่ยงเลยเห็ดกรอนะจ้า
บริลงซองมือหัวเถา
มันใหญ่ไว้เห็ดเนาะ มือเดียวกับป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 ับ เดี๋ยวก็สีข้าวเที่ยงได้แกงเห็ดก่อเด้อจ้าพี่น้องมากินน้ำกันเด้อจ้า ตะ อะ มาสื่ออีหยัง ฮะ มาปลามาลามาให้สื่อหยัง
บอกนะแม่
บักหลาตั้งสื่อให้หยัง บอกซีได้ไหม อีนุ่ยแล้วก็บักหยังบัดนี้
ชื่ออีจุ้ยเออเป็นเป็นมาเถอะเกิดเอิดอีจุ้ย
อีจุ้ยอีจุ้ยอีจุ้ย บักจุ้ย
เออเอินบักจุ้ยแต่ว่า
อันนี้กำลังแกงเห็ดจ้ะพี่น้องจ้ะ
เอาลงพี่น้องหม้อเลือด
แกงเห็ดกินเที่ยง
สิได้เห็ดเนาะพี่น้อง กินตอนจูมันแซ่บคืออย่างเห็ดก่อน
มันเถาแล้ว เออบัดแซ่บนะเห็ดก่อและเห็ดปวกยังสูบบ่ได้เลย
บ่ได้อยู่ซองมื้อไปเกี่ยวข้าวรับจ้างมื้อหนึ่ง เมื่อวานนี้ก็ไปซอยป้ามื้อนี้ลงไปเกี่ยวข้าวผู้เจ้าหวาหวานเลย เผา
แล้วบ่ละข้าวนะ
แล้วเดี๋ยว
ฮะเราส่งอ่ะ
อ่ะ ยังจะมัด
แล้วจะได้พายนะ
มืออื่นเนี่ยสิมัด พายนี่ก็เกี่ยวมือแรงหน่อยเดียวนะ
อื่นกับกู้
ไปเอาไม้มาเห็ดหัวเอง
ก็ไม่
สบายดีพี่น้องโอ้
สบายดีจ้ะพี่น้อง
ฮ้อนแท้
ฮ้อน ฮ้อนแห้ง
จะตากข่าวแห้งไว้พี่น้องเอ้ย ฮ้อนโพดฮ้อนโพ
มาได้ไหมลูกอิ่มหรือเปล่า
เอาพี่น้องมากินข้าวกับแกงเห็ดก่อพี่น้องเอ้ยมาฮอดบ้านกันกินแกงเห็ดแซ่บๆพี่น้อง เห็ดก่อเด้อจ้า
ของไอ้น้องก็บุกินน้ำอิ่มขนม ไปแล้ว
ขนม ขนมไปบ่มีกับปลามาลาฝากใหม่
อิ่มขนม
เมื่อวานเพิ่นได้รับของฝากกล่องไงนะพี่น้อง มันก็แบ่งมาให้น้องตี้น้องต้าตลอด
บอลิสมอลิสบอลิ
ก็ยังกระแบ่งมา
สมอลิ สมอลิสบอลิ สมอลิสเกลิ
เราปีไปใส่
ไม่เห็นหนัง เอารถไป
อืม
ไปเนี่ย
ลูกชายว่า ไปตัดข้าวให้ลุงว่ะ
บายก็บ่ได้
ก็ขอไป
ตัดข้าวลุงจาน พาคองเด้
อืม
นอน
ลูกชายมันบอกว่า
ไม่ ต้อง ไปนอนเถอะ จ้า
เนาะ ห้องก็ห้อง จะบอกเกี่ยวข่าวสิแล้วแล้ว จนข่าวนาแรงปีใหม่ยังได้กินเห็ดอยู่เด้อพี่น้อง
ยังออกอยู่
ปีนี้ตั้งเห็ดออกอะไรหรอ จนว่าเกี่ยวข่าวแล้วจนว่าข่าวขึ้นเล่าแล้วยังได้กินแกงเห็ดอยู่พี่น้อง
สิได้แต่ปะเพิ่นเฒ่านะ
ผมมีคนหาแล้ว มันมีแดดแห้งอื้อเขาก็ได้กู้แล้วเข่าไปนั่น แดดปันนี่
มื้ออื่นเราก็จ้างคนหมัด
แต่คนละวัน
สิบหกสิบเจ็ดถึงแล้ว
อืม
ทางสุภาพนะ คนจ้างก็สิบปลาย ตอนนั้นยังไม่อยากแล้ว
เขามันหนา
อืม ข้าวนาก็แมนหญ้าก็แมน
แถวกลางนั่นมันหนา
โอ้ยหญ้าลาย หักเข่าก็งาม
เราต้องกินข้าวนำกันตอนเที่ยง ห่อนก็ห่อนห่อนโพดห่อนพอ เถียงหน้าโล่งๆอย่าคิดว่าเย็นด้วยน้องเป็นเถียงหน้าสังกะสี
ฝนสิตกบ่จ๊ะ
สังกะสีมันบาง บ่คือเถียงหน้ามุงหญ้าเด้เถียงหน้ามุงหญ้าเนี่ยห่วย ซ้ำสิเย็นนะ
มักจุ้ยนอนบ่ล่ะ
บ่ได้นอน
พี่น้อง พระธาตุโพนเปิดเลยเด้อ
สะพานไทยลาวก็เปิด
ด้วยไอ้ ไอ้แขก ไอ้วาสนาคันได้เบิ่งคลิปกระทักอินบ็อกมาเด้อไอ้วาสนาเด้อ ประจำซื้อเพจจำบ่ได้แล้ว <laughs> แต่ละมือคนทักมาหลายโพดจักอันใดเฟซไอ้วาสนาจะไปแก้บะให้อ่ะพี่น้อง
สะพานก็เปิดเลยดิ บ่ต้องกักโตวค่ะเข้าไทย
ยังแต่กลับมาเล่ากลับกันสิ
อืม เปิดดูพี่น้องที่จะสะดวกสบายเนาะ ไปมาก็ง่าย
พี่น้องก็จะก็ฝากบรรยากาศไว้ซับนี้แล้วจ้ะพี่น้องจะกินข้าวอยู่สองคน
จะเข้าไปใส่
สบายดีจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยจ้า
สบายดีจ้ะ
ไอ้วาสนาไอ้แขกเอ้ยพระธาตุโพนเปิดเลยนะจ้า เปิดเมื่อวานนี่